ไม่ได้เจอกันนานเลยนะอามุส นายเอามันมาด้วยหรือเปล่า อ่า หญ้าคาราเมลตามที่สัญญาไว้ อืม แล้วรอนคุงและรอสเวลคุงอยู่ที่ไหนกันล่ะ พวกเขาอยู่ที่บ้านน่ะ จูเลีย ฉันต้องการจะถามอะไรเธอบางอย่างน่ะ เกี่ยวกับพรศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ได้สิ เพราะฉันรู้เกี่ยวกับพรศักดิ์สิทธิ์ของนายอยู่แล้ว นายสงสัยเรื่องนี้เมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากรู้เกี่ยวกับมันมากกว่านี้ อืม จริงๆแล้วฉันก็รู้ไม่มากหรอกนะ แต่ตามหนังสือที่บอกมา มันน่าจะถูกมอบให้โดยพวกแฟรี่น่ะ แฟรี่ ใช่ แฟรี่ดีๆนะ แฟรี่แฟนตาซีจริงๆ ดังนั้นมันง่ายมากเลยที่ฉันจะรู้ถึงพรศักดิ์สิทธิ์ของนาย พรศักดิ์สิทธิ์ของฉันช่วยให้ฉันมองเห็นพรศักดิ์สิทธิ์ของคนอื่นได้ มันถูกเรียกว่าพรศักดิ์สิทธิ์แห่งการรับรู้ จากที่ฉันเห็นพรศักดิ์สิทธิ์ของนายคือพรศักดิ์สิทธิ์แห่งราชา พรศักดิ์สิทธิ์แห่งราชาเหรอ ความสามารถของมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ศรัทธาในตัวนาย พรศักดิ์สิทธิ์แห่งราชา หมายความว่าพวกเด็กๆยอมรับฉันเป็นหัวหน้า ความสามารถของฉันในตอนนี้เป็นผลมาจากนั้นงั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว งั้นฉันขอถามนายหน่อยละกัน นายอาศัยอยู่ที่ป่าโลมาเลียอาณาเขตของท่านกิฟฟอนสินะ นายไม่กลัวคำสาปหรือไงกัน เธอรู้ได้ไงว่าฉันอาศัยอยู่ในป่าโลมาเลีย ฉันสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆจากระยะไกลได้ มันเรียกว่าพรศักดิ์สิทธิ์แห่งตาทิพย์ ฉันเห็นพวกนายเข้าไปในป่า ฉันเลยเดาว่านายอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วนายหลีกเลี่ยงคำสาปของท่านกิฟฟอนได้ยังไงนะ บอกฉันหน่อยสิ ที่นั่นจริงๆแล้วไม่มีคำสาปหรอก ฉันว่าบอกเธอก็ไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง แต่ฉันจะไม่บอกเรื่องเกิดใหม่ดีกว่า งั้นนายก็เป็นเด็กที่ทอดทิ้งด้วยสินะ ฉันเข้าใจละ ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ฉันสัญญา จริงงั้นเหรอ ขอบคุณนะ นี่ นายมากับฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะซื้ออะไรบางอย่างนะ ได้สิ เธอเป็นลูกค้าพิเศษของเรานี่นะ แม่เจ้า ฉันไม่คิดว่าเธอจะช้อปปิ้งมากขนาดนี้เลยแฮะ อันนี้และก็อันนั้น นี่ขอรับท่านจูเลีย เอาน่า เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ก็ผู้ชายจริงๆนั่นแหละ แต่อย่าทำฉันเป็นเหมือนคนใช้สิ แต่เธอเล่นซื้อสมุนไพรไร่หินแปลกๆทุกชนิดเลย จะเอาไปทำอะไรกันแน่นะ ไว้ฝึกเวทมนต์น่ะ เวทมนต์ ฉันเป็นผู้ใช้เวทนะ นายรู้หรือเปล่า เวทมนต์ เธอหมายถึงเวทมนต์น่ากลัว น่ากลัวจริงงั้นเหรอ ฉันขอพูดไว้ก่อนว่าเวทมนต์น่ะทำได้หลายอย่างแล้วคำสาปก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เช่นการสร้างบาเรียด้วยเวทมนต์หรือทำลายคำสาป หรือแม้แต่การทำยาด้วย มันเป็นงานของมนุษยชาติเลยนะ โอ้ เธอไปเป็นแพทย์ในญี่ปุ่นได้เลยนะเนี่ย เธออาจจะมีชื่อเสียงที่ดีเลยก็ได้ นั่นทำให้ฉันนึกถึงมันเกิดจากมนุษย์เองคำสาปเหล่านั้นน่ะ เธอคิดยังไงเกี่ยวกับความอดอยากกัน ความอดอยากเหรอ ส่วนใหญ่เป็นเพราะคำสาปน่ะ คนต่างเล่ากันว่าแม่มดเป็นคนทำ คนแบบไหนกันที่ลงคำสาปเช่นนี้ ระดับใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่กลุ่มคนหรอก แต่มันเป็นอาณาจักรต่างหาก คำสาปขนาดใหญ่นั้น แน่นอนจะทำให้หลายพันคนเสียชีวิตเป็นแน่ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ครั้งหน้าฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนทำแบบนั้นหรอก นี่จูเลีย เธออยากมาที่ป่าโลมาเลียไหมล่ะ เอ๊ะ ฉันไปได้เหรอ แต่ฉันต้องไปคุยกับพ่อก่อน เขาอาจจะไม่ให้ฉันออกจากเมืองก็ได้ แล้วก็ช่วยสอนเวทมนต์ให้ฉันด้วยได้ไหม เวทมนต์ อืม ฉันคงต้องจ่ายเงินด้วยใช่ไหม ไม่ต้องหรอกน่า พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา เพื่อน พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันงั้นเหรอ เป็นสิ ใครกันที่มาแบกของพวกนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหมล่ะ แน่อยู่แล้วเพื่อนของฉัน เวอร์ แต่ทำไมเธอถึงสอนฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้งั้นเหรอ ฉันสอนได้แต่นายอาจจะทำมันไม่ได้ เก้าสิบของเปอร์เซ็นต์ของนักเวทเป็นผู้หญิง มีความแตกต่างกันมากระหว่างเวทมนต์ของชายและหญิงน่ะ แล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะ ฉันสามารถรับรู้ได้ว่าใครมีประสานและใครไม่มีน่ะ แต่ฉันขอโทษนะ แต่นายไม่มี งั้นเหรอลืมมันไปเถอะ ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ แล้วเธออาศัยอยู่ที่ไหนเหรอ บบ้านฉันงั้นเหรอ บ้านของฉัน อืม เฮ้ บอสตัน บอสตัน เหรอ นายอยู่ที่นี่ใช่ไหม ออกมาเดี๋ยวนี้นะ คุณหนูต้องการอะไรงั้นเหรอครับ ท่านจูเลีย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เขาโคตรเหม็นเลย กินแอลแอลกอฮอล์ทั้งนั้น ให้ฉันแนะนำนะ เจ้านี่คือบอสตัน คนคุ้มกันของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมเป็นเจ้านี่ละนั่น คุณหนูไม่ชอบผมแน่ๆเลย ยินดีที่รู้จักอามุดคุง ขอบคุณที่ช่วยดูแลท่านจูเลียด้วยนะ เอิมฉันแค่ อามุสส่งของพวกนั้นให้บอสตันซะซะสิ ทำไมเธอไม่ขอให้เขาไปกับเธอด้วยล่ะ เพราะเขาเหม็นนะสิ งั้นก็เอื้อ หนัก เด็กอย่างนายแบกมันได้ยังไงกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ชิฉันกลับแล้วนะจูเลีย bye bye แล้วเจอกันนะ ขอบคุณย่าคาราเมลเลยนะ แต่ละเดือนพวกเราจะได้หนึ่งเหรียญทอง การเก็บเกษตรค่อนข้างดี เลยทีเดียวเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับอาหารแล้วล่ะ แต่น่าเสียดายพวกของที่สำคัญกับเรามันแพงเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าและเกลือ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องการสิ่งอื่นนอกจากอาหารเหมือนกัน เข้าใจแล้วแต่พวกเราจะทำอะไรดีครับ พวกเราจะทำเครื่องปั้นดินเผากัน และพวกเราต้องการเตาเผา เอ๊ะ เตาเผา แล้วพวกเราต้องทำยังไงบ้าง จริงๆแล้วฉันเองก็ไม่รู้วิธีที่แน่นอนหรอกนะ มาสร้างแบบดั้งเดิมกันก่อนก็พอ เอาล่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนมาเอาจอบและขวานไป เราจะสร้างตรงไหนกันเหรอ ใกล้ๆเนินเขาเราจะทำตรงนั้นกัน ที่จะใช้ดังภาพด้านล่างเพื่อสร้างเตาเผา เพราะไอรอนมีน้ำหนักเบาจะลอยไป เหนือดิน แล้วจะสร้างเตาเผาได้ ทางลาดชันจะทำให้ง่ายชิ้นด้วย ปัญหาเดียวคือแรงงานอาจจะใช้เวลาทั้งวันเพื่อตัดต้นไม้ อย่างไรก็ตามมาเริ่มกันเถอะ